สวัสดีครับมาพบกันในเฟสที่สองของ episode ที่สิบนะครับ Squid Game นะครับผมก็คือดาวอังคารที่จะย้ายเข้ามาในวันนี้นะครับดาวอังคารย้ายยิบอายแล้วล่ะสิใช่ไหมครับอ่าลัคนาราศีไหนจะได้ ผลดีจะได้ผลเสียจากการที่ดาวอังคารย้ายเดี๋ยวเรามาดูกันครับเราต้องมาตีความเกี่ยวกับเรื่องของดาวอังคารก่อนว่าดาวอังคารเองเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของความกล้าความขยันความน้อยน้อยใจเรื่องของการเดินทางเรื่องของขาเรื่องของระบบเกี่ยวกับเรื่องของลมได้ไหมได้ทีนี้อังคารที่ย้ายเข้ามาเนี่ยมันย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนราศีตุลนะครับมันจะตรงข้ามกับที่มันอยู่ในราศีเมษถ้าอยู่ในราศีเมษเนี่ยเราเรียกว่าเป็นอังคารเกษตรบดีแต่พอมันมาอยู่ตรงข้ามเนี่ยมันเรียกว่าเป็นอังคารประนะครับอังคารประก็น้อยด้อยค่านะครับเสื่อมค่าเสื่อมราคาอ่อนแอหมดสภาพลงไปนะครับเพราะนั้นอังคารที่ย้ายเข้ามาอาจจะทำให้คุณไม่กล้าไม่ขยันไม่คล่องแคล่วไม่ว่องไวญาติมิตรสหายต่างๆนานาอาจจะพึ่งพาอาศัยไม่ได้นะครับมีแต่จะมากวนเราแล้วบางครั้งก็อาจจะมาเป็นศัตรูด้วยนี่คือนิยามของคำว่าดาวอังคารที่เป็นประนะดาวอังคารเกษตรบดีอยู่ตรงข้ามถือว่าเป็นอะไรที่กล้าขยันทำนู่นทำนี่ทำทุกสิ่งทุกอย่างแต่พออังคารมาเป็นประปุ๊บมันก็ต้องตรงข้ามกันนะมันคือการไม่กล้าไม่ขยันไม่คล่องแคล่วไม่ว่องไวมันเป็นธาตุลมอยู่แล้วแต่มันมาเป็นประมันก็อาจจะแบบว่าอืดอืดชืดชืดใช่ไหมอังคารมันคือเรื่องของขาการเดินทางอังคารคือความกล้าความขยัน ญาติมิตรสหายต่างๆนานาอาจจะแบบว่าไม่เข้าร่วมภาคีกับเราแล้วยังกลับมาเป็นศัตรูกับเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการที่ดาวอังคารย้ายมาเนี่ยมันถือว่าอาจจะไม่ได้ส่งผลดีมากมายอะไรในเรื่องของความหมายของดาวอังคารที่เป็นประนะประมาณนี้นะครับทีนี้เราไปดูกันครับว่าในเฟสที่ผ่านมานั่นคือในเดือนที่ผ่านมาก่อนหน้านี้มันลงท้ายด้วยดาวศุกร์ที่ย้ายเข้ามาเป็นประเห็นไหมมันก็เป็นศุกร์ประเหมือนกันอย่างที่บอกมันเป็นศุกร์ประเหมือนกันความรักการเงินที่ทำนายว่าดีมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในวันที่สิบแปดที่ผ่านมามีดาวย้ายแล้วคือดาวอังคารตามคลิปเมื่อวานที่ได้ทำไปนะครับโดยรวมนั้นวันที่สิบแปดจนถึงประมาณสิบเจ็ดพฤศจิกาดาวอาทิตย์ย้ายเป็นนิดนะครับเพราะฉะนั้นอาทิตย์นิดนั้นหมายถึงญาติมิตรก็เบียดเบียนเหมือนกันอีกละอาภัพยศถาบรรดาศักดิ์ผู้อุปถัมภ์ไม่ยั่งยืนนะครับอาทิตย์นิดมันก็ตรงข้ามกับมหาอุดนะเพราะฉะนั้นแทนที่อาทิตย์จะย้ายเข้ามาแล้วดูดีดูมีการรับผิดชอบดูเรื่องของหน้าที่การงานอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าต้องมารับผิดชอบในส่วนของคนอื่นที่ต้องถูกเบียดเบียนมาให้เรานั่นเองนะครับทีนี้พอมาดูในเฟสสองก็คือวันนี้แหละเวลาประมาณ สิบ ห้าจุดสองสี่ นาฬิกาก็คือประมาณ สามโมงยี่สิบสี่ นาทีนะครับบ่ายสามจะมีการย้ายของดาวอังคารเข้ามาร่วมกับดาวอาทิตย์อาทิตย์ก็เป็นนิจอังคารก็เป็นประเนาะมันก็เลยตีความว่าญาติมิตรล้วนเบียดเบียนยศถาบรรดาศักดิ์หาได้ยากแล้วอาจจะมาเป็นศัตรูแล้วมันเป็นคู่ศัตรูกันอีกนะหนึ่งสามมันเป็นคู่ศัตรูกันคือความขัดแย้งเกิดขึ้นได้กับคนลัคนาทุกๆลัคนาด้วยกันเราก็ไปดูเรือนของแต่ละเรือนกันว่าแต่ละลัคนาเนี่ยมีเรือนอะไรบ้างเริ่มต้นที่ลัคนาราศีตุลกันไปเลยเนาะดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาเป็นนิจดาวอังคารย้ายเข้ามาเป็นประถามว่ามันดีขึ้นไหมถามว่ามันต้องดีขึ้นมันต้องดีขึ้นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าก่อนหน้านี้จริงๆแล้วเนี่ยดาวอังคารเนี่ยเขาอยู่ในเรือนนี้กันดาวอังคารเนี่ยดาวหนึ่งดาวสามเนี่ยมันอยู่ในเรือนนี้ถูกไหมครับเป็นวินาศพอดาวอังคารย้ายเข้ามาดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาก่อนดาวอังคารย้ายเข้าตามเข้ามามันถือว่ายังไงมันต้องดีขึ้นกว่าการที่มันอยู่ในเรือนของวินาศนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ดีเต็มร้อยว่าโอ้โหฉันจะกล้าแล้วฉันจะขยันแล้วฉันจะได้ในสิ่งที่ต้องการมาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยฉันจะต้องแบบว่าได้งานที่แบบดีมีคุณค่าเพราะอาทิตย์ดันกลายเป็นอาทิตย์นิดไปนะครับเพราะนั้นเมื่อมันเป็นอาทิตย์นิดอะไรเข้ามาก็ทำทำไปก่อนอะไรเข้ามาก็ทำทำไปก่อนนะครับอังคารมามีอะไรที่จะต้องทำมีอะไรที่แบบช่วยเหลือคนอื่นเขาได้อาจจะต้องช่วยเหลือไปก่อนมันจะเกิดความขัดแย้งขึ้นมาในใจของเราอยู่แล้วนะครับเป็นหนึ่งสามแล้วมันเป็นสามศูนย์ด้วยมันก็เป็นเรื่องของการอาสาเป็นหนึ่งศูนย์เป็นเรื่องของการที่คุณเองจะต้องปิดทองหลังพระนั่นเองหนึ่งดาบครับไพ่ใบนี้ออกมาเป็นหนึ่งดาบ Circle of Life นะครับผมเพราะนั้นหนึ่งดาบก็ถือว่ามีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นอาจจะแบบอาจจะท้องก็ได้คนลัคนาราศีตุลเพราะนั้นก็ไปซื้อผ้าอ้อมได้เลยนะครับลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีพิจิกนะครับลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ยโอ้โห Hermit มาทันทีมาทันใดอันนี้เรียกว่า Hermit นะครับ Hermit แปลว่าขึ้นคานนะครับจำง่ายๆ Hermit แปลว่าขึ้นคานคุณต้องขึ้นไปอยู่ในที่สูงสูงเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าดาวที่เคยอยู่ในลาภะหนึ่งและสามอยู่ในเรือนลาภะเขาย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของวินาศทั้งหมดในช่วงนี้เลยตียาวไปเลยถึงสิบเจ็ดพฤศจิกาจนถึงประมาณสี่ธันวาอังคารก็เป็นปะโอ้ยอาทิตย์ก็เป็นนิดมันไม่มันแย่อยู่แล้วมันยังต้องมาวินาศอีกวินาศเรื่องอะไรวินาศเรื่องของการเกี่ยงงานกันวินาศในเรื่องของการเบียดเบียนกันเนาะอาทิตย์ดวงเดียวแปลว่าความรับผิดชอบแปลว่าการงานถือว่าการงานความรับผิดชอบตกวินาศก็ต้องไปที่ไกล เนาะอังคารคือการเดินทางก็ต้องไปที่ไกลแต่ดันมาติดความเป็นนิจออกมาของดาวอาทิตย์คือญาติมิตรล้วนเบียดเบียนและทำให้เราวินาศอังคารคือ ญาติกลับมาเป็นศัตรูกับเราแล้วทำให้เราเกิดความวินาศเราจะตีความแบบนี้เพราะนั้นในการที่ดาวหนึ่งดาวสามย้ายมาไปขึ้นคานซะเนาะอืมไปเชียงคานก็ดีนะแนะนำตามนี้ไปต่อที่ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีธนูลัคนาราศีธนูเองเราจะเห็นว่าดาวอะไรเอ่ยดาวอะไรเอ่ยครับดาวหนึ่งดาวสามย้ายจากกัมมะย้ายเข้าสู่ในเรือนของลาภะอย่างที่บอกครับอาทิตย์นั้นเป็นนิจงานใครก็เขามาเบียดเบียนเราเราอาจจะได้ลาภจากที่แบบว่าไม่คิดว่าฉันจะต้องทำเรื่องนู่นทำเรื่องนี่ฉันก็ได้เข้ามาอังคารก็คือเรื่องของญาติมิตรล้วนเบียดเบียนถูกไหมญาติมิตรไม่ดีกันญาติมิตรแบบว่า นู่นนี่นั่นบางทีเราก็จะเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยหนึ่งสามไม่กล้าไม่ขยันไม่กล้าไม่ขยันเพราะว่ามันไม่ใช่งานของเราอะอาทิตย์มันเป็นนิจไงใช่ป่ะแต่มันมาเป็นลาภะให้เราแต่มันมันไม่เหมือนกับอาทิตย์ที่อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะเราทำทุกอย่างเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเราแต่พอมันนำมาเป็นลาภเอ๊ะแล้วฉันทำไปแล้วฉันจะได้อะไรบอกเลยครับทำทำไปเถอะเดี๋ยวดาวศุกร์มันย้ายเข้ามามันก็ได้เงินเองเดี๋ยวดาวเกตย้ายเข้าไปที่เรือนปัตตานีเดี๋ยวมันก็ได้เองเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่ามีอะไรทำต้องทำไปก่อนนะมีอะไรทำต้องทำไปก่อนสภาวะโควิดแบบเนี้ยมันก็คือโอ้ยฉันจะตกงานฉันจะนู่นฉันจะนี่ฉันจะนั่นฉันจะเลือกงานเลือกได้เหรอเออถ้าเลือกได้เลือกไปถ้าเลือกไม่ได้ก็เป็นแปดดาบนะครับต้องหาทางออกให้กับตัวเองเพราะตัวเองถูกขังอยู่ในห้องดับจิตนะประมาณนี้ไปต่อที่ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีมังกรจากเรือนสุภะความสุขความเจริญความคิดย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของกัมมะการงาน ก็เหมือนเดิมเนาะอย่างที่บอกครับผมว่าคอนเซปต์ของดาวอาทิตย์นิดเนี่ยมันคือการเบียดเบียนดาวอังคารมันก็คือการทะเลาะถูกไหมเพราะฉะนั้นมันทั้งอังคารนิดอังคารประแล้วอาทิตย์นิดมันก็มาที่กัมมะก็คือการงานมันมาเป็นคู่ศัตรูกันตรงนี้ด้วยเพราะนั้นมันก็ทำนี้เลยจตุสดายกันอีกอ่าสามเจ็ดห้าเก้าโอ้โหศูนย์เนาะอาจจะมีเรื่องของการงานเอออาจจะมีการย้ายตำแหน่งเรื่องการงานได้ไหมได้เพราะว่ามันเป็นอาทิตย์แล้วมันทำตีโกทำจตุสดายกันเป็นหนึ่งห้าเจ็ดและมีเก้าปุ๊บปั๊บทันทีทันใดมีเกณฑ์ที่คนลัคนาราศีมังกรจะต้องหาบินใบเสร็จเนี่ยนะครับยาวเป็นหางว่าวเป็นห้าเหรียญห้าเหรียญคืออะไรครับความทุกข์ความโศกเศร้าความเสียใจ การเสียเงินความโดดเดี่ยวเนาะเพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องระวังเอาไว้ห้าเจ็ดมันอยู่กับตัวเนาะเกณฑ์ผ่าตัดเกณฑ์อุบัติเหตุมันมีอยู่แล้วเกณฑ์มันปุ๊บปั๊บทันทีทันใดมีศูนย์มีห้ามีเจ็ดมีหนึ่งมีสามใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าทำนายในเรื่องของการงานเนี่ยมันมีงานโบยแน่นอนนะครับมีงานโบยเข้ามาคุณก็ต้องแกล้งทำเป็นแบบอุ้ยฉันงานเยอะฉันงานเยอะเห็นไหมครับเนี่ยฉันงานเยอะฉันงานเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใส่คิวไว้เลยอะไรประมาณนี้นะไปต่อที่ลัคนาราศีกุมการลัคนาราศีกุมเองเนี่ยเขาบอกว่าดาวเนี่ยย้ายเข้าจากเรือนมรณะโรคภัยไข้เจ็บเดือนที่ผ่านมาอาจจะเจ็บป่วยนู่นนี่นั่นการงานไม่ค่อยดีการเจรจาการค้าขายความกล้าความขยันไม่ค่อยดีย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของสุภะมันคือความสุขความเจริญความคิดเนาะแต่คิดยังไงล่ะคิดแบบอาทิตย์นิดเหรอคิดแบบว่า ไม่เอาอ่ะไม่ชอบ ไม่เอาอ่ะโดนเอาเปรียบเหรออะไรอย่างนี้เหรอคิดแบบอังคารปะน้อยใจแม่งอะไรอะไรก็แบบเอออย่างนี้เหรอทำไมเขาต้องมาเบียดเบียนเราชีวิตเราชีวิตของโอต้องเป็นอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นคิดได้คิดได้คิดได้แต่คิดเยอะมันก็นอยมันก็นอยแล้วมันก็ไม่ไม่มีทางไปต่อสู้เราทำยังไงในเมื่อมันเป็นทั้งอาทิตย์นิดและเป็นเรื่องของอังคารปะเราก็ทำทำไปเนาะยอมรับสภาพไปเดี๋ยวดาวมันย้ายมันก็เข้ามาอยู่ในเรือนของกัมมะลาภะมันก็ดีขึ้นถือว่าเรายอมเสียเปรียบในช่วงนี้นะครับเจ็ดอะไรเอ่ยเจ็ดเหรียญเนาะความสำเร็จกำลังจะมาเพราะนั้นมันจะมาได้มันต้องความอดทนนั่นเองไปต่อที่ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีอะไรครับลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีมีนครับจากที่เขาอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนตกมรณะละอย่างที่บอกครับหนึ่งคือเรื่องของไมเกรนสายตาความดันนะอังคารคือเรื่องของอะไรครับอังคารคือเรื่องของขาเรื่องของการเดินทางต้องระมัดระวังในเรื่องของของแหลมของมีคมนะครับเข็มปั่นได้อย่าไปยุ่งกับมันมึงไม่ใช่ซินเดอเรลล่านะครับมึงไม่ใช่ออโรรานะครับเพราะฉะนั้นไปทำอย่างอื่นเนาะแขนขากระดูกไมเกรนความดันนะครับพวกนี้ต้องระวังการงานก็เช่นเดียวกันตกมรณะอังคารความกล้าความขยันตกมรณะหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังเอาไว้นะครับเดี๋ยวดาวพุธย้ายอีกนะก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะครับเขาก็เลยบอกว่าเป็นอัศวิน อ่าเป็นมหาเล็กใช่ไหมเป็นมหาเล็กคทาเราก็ต้องพยายามแก้ไขปัญหาต่างๆนานามันจะมรณะเราก็ต้องแก้ให้มันสำเร็จให้ได้นะครับคนลัคนาราศีมีนยังต้องแก้ไขปัญหาจะตกงานทำยังไงล่ะให้มันไม่ตกงานเนาะจะปวดหัวจะแบบว่าจะไมเกรนทำไงก็กินยากินฟ้าทลายโจรนะกินเข้าไปเลยทั้งแผงนะครับประมาณนั้นลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีเมษลัคนาราศีเมษจากที่เขาอยู่ในเรือนของอริเขาย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนอ๋อมันมามันมาแบบว่า อาจจะมาแบบห้าสิบห้าสิบมาไม่ถึงคนอ่ะนะอืมประมาณนั้นนะจากที่มันเป็นนิดใช่ไหมมันอาจจะแบบควรจะได้แบบโอ้โหผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเป็นอาทิตย์นิดเป็นแบบว่าคนมีสง่าราศีกลายเป็นได้อะไรมาวะอะไรอย่างเงี้ยได้อังคารมาใช่ป่ะเออแล้วก็มาขัดแย้งกันอีกเพราะนั้นตอนนี้ถ้ามีใครมาจีบก็เผาๆไว้ก่อนเพราะว่าศุกร์ยังเป็นมรณะอยู่สี่ยังเป็นอะไรอยู่เนาะเราก็แบบว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยอย่าเพิ่งไปบอกว่าโอ๊ยหน้าตาแบบนี้ฉันไม่เอาหรอกอ่ากลายเป็นปากหมาเข้าไปอีกสี่อริก็จะทำงานอย่าพึ่งอย่าพึ่งเพราะว่าปากหมามานานแล้วเนาะเพราะฉะนั้นรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอดาวพุธย้ายเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นการเจรจาการค้าขายมันก็จะดีขึ้นไอ้เก้าถ้วยเนี่ยเขาก็บอกว่าพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีโอเคนะได้มาแบบว่าไม่เต็มคนได้มาแบบพิกลพิการก็เอาไปเถอะนะดีกว่าไม่มีชาตินี้ชาติหน้าชาติไหนขึ้นคานเหมือนลัคนาราศีพิจิกอ่ะมันได้มาก็เอาเหอะนะประมาณนั้นลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีพฤษภเนาะดาวหนึ่งดาวสี่ดาวสามอยู่ในเรือนของปุตตะตอนนี้ย้ายเข้ามาที่ไหนย้ายเข้ามาที่เรือนของอริอาอริในเรื่องของการงานการงานเบียดเบียนเบียดเบียนแล้วยังเป็นอริแล้วยังมาแบบว่าเฮ้ยทำไมไม่ทำ ทำไมไม่ทำฉันสั่งให้ทำทำไมไม่ทำอ่าเนาะกลายเป็นแบบว่าก็ต้องทำก็ต้องตามน้ำไปประมาณนั้นแล้วดาวอังคารล่ะอังคารก็เป็นมาแบบว่าอ่าพอไม่ทำปุ๊บคอมเมนต์กันอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นได้ไหมก็กลายเป็นดาวคู่ศัตรูอยู่ในเรือนของศัตรูอีกนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าไม่ดีไม่ดีนะครับแล้วเดี๋ยวศุกร์จะย้ายมามรณะอีกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้ปัญหาด้วย High Priestess นะครับใช้ความเป็น High Priestess เนาะก็ตีหน้าเศร้าเล่าความจริงไปแค่นั้นเองแหละอ่ะประมาณนั้นลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนเองอยู่ในเรือนบ้านนะพันธุย้ายเข้ามาปุตตะเรื่องของบริวารการงานอาจจะมีเข้ามาแต่อาจจะไม่ใช่งานที่เราต้องการอังคารอาจจะเป็นเรื่องของความกล้าความขยันแต่มันเป็นอังคารประใช่ไหมมันก็เลยอาจจะไม่กล้าไม่ขยันอาจจะมีปัญหากับบริวารของเราคนลัคนาราศีเมถุนอาจจะมีปัญหากับบริวารของคุณอาจจะทะเลาะกับบริวารของคุณได้ไหมได้ในช่วงนี้เพราะนั้นก็ต้องระวังเพราะสี่พันธุมันมนอยู่เรื่องที่บ้านเรื่องเก่าๆเรื่องธรรมดาทั่วๆไปที่เราเคยแบบว่า กินแหนงแข่งใจกันนะมันกลับมาอีกแล้วนะครับเพราะนั้น Empress นะครับไพ่ใบนี้คือ Empress เนาะนางก็ต้องส่องกระจกชะโงกดูเงาเนาะก็ดูกระจกแล้วก็ดูซิว่าเฮ้ยสถานการณ์มันเป็นยังไงถ้าเราจะทำอะไรดีหรือจะทำอะไรไม่ดีเนาะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งแบไตไพ่ใบสุดท้ายไปต่อที่ลัคนาราศีกรกฎกันลัคนาราศีกรกฎเองจากสหัชชะเรื่องของคนรอบข้างย้ายมาเรื่องของคนที่บ้านคนที่บ้านอาจจะเห็นแก่ตัวคนที่บ้านอาจจะทำเรื่องวุ่นวายต่างๆนานาได้ไหมคนที่คือคนที่บ้านอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมาต้องมาเบียดเบียนทำไมเราต้องมารับผิดชอบเรื่องนู้นเรื่องนี้ เยอะแยะมากมาย ดาวอาทิตย์เองเป็นเรื่องของการงานความมีเกียรติ เราเองก็อยากได้งานที่มีเกียรติ แต่ถ้างานที่มันไม่มีเกียรติ แต่มาถ้ามันจะได้เงินเอาไหม เอาก็เอาถูกไหมหรือว่าอังคารมันคือเรื่องของอะไรครับ พันธุก็คือเรื่องของบริวาร เรื่องของการอยากจะไปไหน ตอนนี้มันไปไหนไม่ได้อ่าตอนนี้มันไปไหนไม่ได้ ก็ไปเท่าที่เราไปได้หรือไปที่ชอบที่ชอบอะไรประมาณนี้เนาะแล้วมันก็ทำจตุสดายกันด้วย ก็ต้องระวังในเรื่องของความบาดหมางที่เกิดขึ้นกับคนที่บ้านนะ เพราะตัวเองเป็นเกตไง ตัวเองเป็นเกตมันปุ๊บปั๊บทันทีทันใดแล้วห้าเจ็ดมันเป็นอยู่ในเรือนของปัตตานีใช่ไหมมันก็มีเกณฑ์นะครับ มีเกณฑ์ที่จะทำให้เกิดแบบนั้นเกิดขึ้นได้ประมาณนี้เนาะเราก็ต้องระวังไว้นิดหนึ่งคำว่าห้าถ้วยไพ่ห้าถ้วยมันหมายความว่าโศกเศร้าสูญเสียแต่ยังมีอะไรเหลืออยู่ แสดงว่าในความไม่ดีในความสูญเสียมันก็ยังเหลืออะไรที่ให้เราเริ่มต้นเนาะเป็นประสบการณ์ได้อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงของดาวอาทิตย์กับดาวอังคารที่ไม่ดีอ่ะมันไม่ดีทุกราศีอ่ะใครจะที่ไหนจะแปลความว่าดีหมดก็แปลไปนะครับ แต่ผมจะแปลว่ามันไม่ดี เพราะอาทิตย์นิดมันคือเรื่องของการเบียดเบียนเนาะเรื่องของอังคารมันก็คือเรื่องของการกลับมาเป็นศัตรูไม่กล้าไม่ขยัน พอเรารู้นิยามของดาวอังคารว่ามันไม่กล้ามันไม่ขยัน อังคารเป็นประ เราต้องทำยังไง เราก็ต้องพยายามกล้าและขยัน ถูกไหมเพื่อที่จะให้ได้ผลลัพธ์ที่ตรงข้ามกัน เช่นเดียวกับดาวอาทิตย์ที่เป็นนิจถูกเบียดเบียนเบียดเบียนมาทำใจสิครับทำใจว่าโอเค ชาตินี้ชาติหน้าและชาติไหน ฉันก็คงจะต้องเกิดมาเพื่อใช้กรรมของเขา เราก็ไม่เป็นไรเราก็ทำเพื่อเขาไป เพื่อที่จะรอเพื่ออาทิตย์ดาวอังคารจะย้ายไปดีในช่วงต่อไปอะไรประมาณนี้ เพราะเดี๋ยวอังคารก็จะย้ายไปเป็นเกษตรบดีในช่วงต่อไปถูกไหมครับ ดาวอาทิตย์ก็อาจจะกลายไปเป็นปุตตะบริวารของเรานะประมาณนั้น เพราะนั้น ทุกราศีครับ ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาอดทนนะ ก็ทนทนไปหน่อยห้าถ้วย ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีสิงห์ครับ ลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยเขาบอกว่าจากกระดุมพระในเรื่องของการเงินการขวนขวายย้ายเข้ามาเป็นเรื่องของคนรอบข้างอ่าจะตีรันฟันแทงกับคนรอบข้างเหรอ คนรอบข้างเบียดเบียนเราเหรอ ญาติมิตรพี่น้องของเราเบียดเบียนเราเหรอ ประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเบียดเบียนเนี่ยก็ยังคงต้อง รู้จักในเรื่องของการวางตัว เพราะว่าเดี๋ยวดาวพุธย้ายเข้ามามันก็จะดีขึ้น ในเรื่องของการวางตัวในเรื่องของการเข้าสังคมเป็นหนึ่งสี่นะครับ ประมาณนี้ถือว่าในช่วงนี้มันก็ต้องเป็นสองเหรียญก็คือการ balance ชีวิต ก็คือจะต้องมีหนักมีเบา มีหยินมีหยาง มีดำมีมืดมีสว่างใช่ไหมครับเออกาแฟดำก็ต้องใส่ นมข้นหวานด้วยประมาณนั้นนะไม่งั้นขมคอแย่เลยอ่ะไปต่อที่ลัคนาราศีสุดท้ายลัคนาราศีกันครับลัคนาราศีกันเองจากตนุของตัวเองมันดีเราบอกว่าของคนลัคนาราศีกันเนี่ยมันดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าดาวเนี่ยมันย้ายออกมาในช่วงของกระดุมกระดุมพระสาชาพันธุแล้วก็ปุตตะมันก็จะดีต่อเนื่องเพียงแต่ดาวเนี่ยมันก็ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของกระดุมพระเอ๊ะฉันอยากจะมีหน้าอยากจะมีตาฉันอยากจะมีความรับผิดชอบฉันอยากจะมีคนมายกย่องเราฉันอยากจะกล้าอยากจะขยันแต่พอเราทำไปแล้วมันไม่เกิดความกล้ามันไม่เกิดความขยันมันไม่เกิดผลลัพธ์ที่เราแบบว่า accept ได้เราก็รู้สึกน้อยน้อยใจเกิดขึ้นมาใช่ไหมคนลัคนาราศีกันช่วงนี้ก็เลยแบบว่าอาจจะน้อยใจนิดนึงนะครับเพราะว่าอังคารมาเป็นปะอาทิตย์มาเป็นนิดมันไม่ไล่ดั่งใจนะแต่ไม่เป็นไรครับเราก็อย่างที่บอกต้องทำกันไปก่อนนะดาวศุกร์ ย้ายเดี๋ยวเข้าพันธุละอ่ะเรื่องเงินเดี๋ยวดาวพุธย้ายเข้ามานะครับไพ่ที่ได้ออกมาคือหกคทาชัยชนะยังไงก็ชนะนะประมาณนั้นเนาะนี่คือลัคนาราศีต่างๆทีนี้อ่ะเรามาดูอีกดวงหนึ่งนั่นคือดวงเมืองดีกว่าเออดวงเมืองจะเป็นอย่างไรเอ่ยเนาะดวงเมืองจะเป็นอย่างไรเอ่ยถ้าดูที่ดวงเมืองนะครับอ่ะนะครับว่าในช่วงของดวงเมืองที่เข้ามาเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะมีอะไรที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกว่าน่าจะดีขึ้นไหมเพราะว่าจากดวงเมืองเนี่ยเราก็ดูหนึ่ง หนึ่งมาจากไหนหนึ่งมาจากมหาอุดในลัคนาย้ายเข้ามาใช่ไหมย้ายเข้ามาอ่ะเขียนได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะโอเคเขียนได้เนาะดาวหนึ่งย้ายเข้ามาที่ ปัตตานีนะครับแม้ว่ามันจะเป็นประเนาะไอ้ย้ายแม้ว่ามันจะเป็นนิดอย่างที่บอกเดือนที่แล้วอาจจะเป็นอลิประเทศไทยเปิดเมืองเนาะพฤศจิกายนนี้จะเปิดเมืองแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นรับแขกบ้านแขกเมืองอาจจะเป็นอาทิตย์นิดอ่ะคืออะไรก็ต้องเข้ามาก่อนแล้วล่ะประมาณนั้นใช่ไหมครับอังคารล่ะอังคารคือความกล้าความขยันแม้ว่าเขาจะไม่กล้าแม้ว่าจะไม่ขยันแม้ว่าจะรู้สึกแบบเหมือนถูกเบียดเบียนแม้จะรู้สึกเหมือนกับเอ้ยจะมาเป็นศัตรูใช่ไหมครับแต่อังคารเคยอยู่ไหนเคยอยู่กระดุมพระนะครับเคยอยู่ในกระดุมพระของดวงเมืองของเราแล้วก็เป็นประอยู่แล้วเมื่อมันเป็นประในดวงเมืองของเราอยู่แล้วนะครับมันจะย้ายมาเป็น ประในช่องนี้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมันก็คล้ายๆเดิมๆแหละนะครับเพราะว่าอังคารเคยเป็นประในคือไม่ใช่เคยเป็นปะเป็นประในดวงเมืองย้ายเข้ามาเป็นปะในปัตตานีเออดวงเมืองเป็นประในกระดุมพระการเงินขยันทำเข้าไปทำเข้าไปเนาะน้ำมันก็ขึ้นราคาใช่ไหมสุดท้ายแล้วอังคารก็มาเป็นปัตตานีอีกอาจจะมีแบบว่าเออ น้อยใจเกิดขึ้นได้มีคู่ศัตรูเกิดขึ้นมาในเรือนของปัตตานีได้เพราะนั้นถ้ามองในเรื่องของการเมืองเองก็อาจจะมีเรื่องของการแบ่งขั้วการเกิดขึ้นได้ไหมแต่ถ้ามองในเรื่องของการรับแขกบ้านแขกเมืองมันก็ถือว่าจากที่มันเคยเป็นหนึ่งสามที่อยู่ในอลิมันก็ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของ เนี่ย ปัตตานีเลยนะครับก็ถือว่าน่าจะดีขึ้นนะครับน่าจะดีขึ้นตัวอื่นๆนะเราก็คงจะต้องไปดูว่าโอ้โหอย่างศูนย์มันก็ยังมีนวางอยู่ตรงนี้เนาะการเสียชีวิตมันก็ยังประมาณเนี้ยเจ็ดสิบ แปดสิบ ร้อยคนการติดเชื้อมันก็ยังประมาณหมื่นคนมันก็ยังเป็นมนุษย์ยูที่อยู่ในนวางที่แปดอยู่นะครับมันก็ยังเป็นมรณะจนกว่าจะถึงเมษาละนะแต่ตอนนี้ถามว่าเดลต้ามันน่าจะ เอ่อน่าจะดีขึ้นอ่ะคือมันไม่มีการกลายพันธุ์เนาะถ้าไม่มีไอ้บงไอ้บ้าที่ไหนไปกินข้างคงข้างคาวหรือไปกินหมีกินหมาที่อื่นมันก็คงไม่กลายพันธุ์เพิ่มนะครับก็ถือว่าตอนนี้โลกมันดูสงบสงบนะแต่ยังไงเราก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพของเราเรายังต้อง social distancing เนาะเรายังต้องป้องกันตัวเองแอลกอฮอล์เจลมีไหมครับไม่มีซื้อที่นี่ได้นะอ่ะ ขายของเหรอวะไม่ใช่ไม่ใช่นะอืมก็ยังต้องมีแอลกอฮอล์ยังต้องล้างมือยังต้องใช้แมสป้องกันอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามนุษย์ยูยังอยู่กับเราไปอีกนานแล้วมันก็กลายเป็นลักษณะที่เรียกว่าเราจะต้องอยู่กับมันให้ได้ดีกว่านะเพราะฉะนั้นนี่คือดวงในเดือนนี้นะครับในช่วงของเฟสที่ สองนะครับดาวอังคารย้ายนะครับก็กดไลค์กดเอ่ออะไรเยอะๆก็แล้วกันจะได้มีกำลังใจทำเนาะเสียงแหบเสียงแห้งหมดแล้วเนี่ยไม่หรอกไปฝึกร้องเพลงมาเออสวัสดีครับแค่นี้แหละ